เรื่องใสๆวัยว้าวุ่น EP 9 รอเจ้าของเงิน
เฮ้ยโม
เฮ้ย
เก็บดีกว่า
ไม่พลอย เราต้องนึกถึงใจเขาใจเราสิถ้าเงินเราหายอ่ะเราก็ต้องอยากกลับมาเอางั้นพลอยอ่ะรอเขาอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวพี่ไปหาลูกค้าก่อน
เออได้
เอาคืน
ฮัลโหลพี่กำลังประชุมอยู่อ่ะจ้าตอนนี้ วันนี้เนี่ยน่าจะได้กลับดึก
ชายเจ้าชู้เห็นไม่ได้จัดการสักหน่อย
ยังไงก็
ที่รักคุยกับใครอยู่อ่ะแล้วเรื่องของเราล่ะ
เดี๋ยวก่อนอย่าเข้าใจผิดเอา
ฮัลโหลที่รักเขากินข้าวอยู่นะ ได้
ห้อง302เช็คเอาท์เลยไหมครับ
เดี๋ยวฟังหนูก่อน
ไม่ช่วยทำงานบ้าน
นี่ อย่าคิดว่าอายุน้อยแล้วไม่ต้องทำอะไรสักอย่างนะอะไรก็ยกให้ฉันทำหมดงานบ้านงานเรือนซักผ้าถูพื้นทำกับข้าวอะไรก็ฉัน เอาเป็นอะไรล่ะพลอย เป็นอะไรนะเนี่ย ก็งานบ้านงานเรือนทำกับข้าวซักผ้าถูพื้นอะไรเนี่ยนะให้ฉันทำได้แล้ว นะ
ถ่าย TikTok ไง
มุมมันแต่ละมุมมันดีมากเลยอ่ะ
คุณโมทำอะไรอยู่อะคะ
ถ่าย TikTok อยู่
ไหนตากล้องอะ
นู่นไง
เมื่อยไหมคะ
เตียงที่นี่มันนุ่มดีจังนะ
จริงคุณโมทำอะไรอยู่อะคะ
ถ่าย TikTok ไง
ไหนตากล้องล่ะ
นู่น อะไรแพงที่สุดอะสั่งมาได้เลยนะ
งั้นหนูเอาที่แพงที่สุดเลยนะทำอะไรอยู่คะคุณโม
ถ่าย TikTok ไง
ไหนตากล้องล่ะ
นู่นไง แล้วเธอเป็นอะไรของเธอเนี่ย
หนูเป็นผู้จัดการคนใหม่ค่ะช่วยเซ็นให้หน่อยนะคะท่านประธาน
อ๋อเหรอ รีบๆทำงานแล้วกันนะ
เดี๋ยวไปค่ะ
เรามาต่อกันดีกว่าเนาะ จากมุมบน
รักเพื่อน โยเกิร์ตอร่อยนะ
นี่มันโยเกิร์ตรสอะไรพลอย
บ้าไม่ใช่โยเกิร์ต
ขอเบอร์
เฮ้ยไอ้บอลดูผู้หญิงคนนั้นดิ ไปขอเบอร์ให้กูหน่อยดิ
อยากได้ก็ไปขอเองดิวะ
ไม่กล้าว่ะ
เรื่องเนี้ยง่ายๆมึงยังทำไม่ได้ชาตินี้มึงจะมีเมียไหมวะ
กู จ้างมึงแล้วกัน200ไปขอเบอร์มาให้กูหน่อย
ได้กูไม่ได้เห็นแก่ตังค์นะเนี่ย เฮ้ยนะ
พี่คะเอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปหมดเลยอย่าทำอะไรลงเลย
ไอ้นี่
จริงใจกับเพื่อน
ขอบคุณนะหลินที่มากินข้าวด้วยกันในวันนี้งั้นมือนี้ฉันเลี้ยงเองเพื่อเป็นการต้อนรับเธอไงล่ะ
ไม่ได้เจอกันนานแล้วเป็นเจ๊พี่ใหญ่ซะแล้ว
ไป น้องเก็บตังค่ะ
ครับ
เนี่ยไปเรียนที่จีนเป็นไงบ้าง มีแฟนหรือยัง
เจ๊นี่มันแบงค์ปลอมนี่ครับ
นี่โยเธอเอาเงินปลอมมาให้ฉันเหรอ เพื่อนกันทำไมทำแบบนี้ ไม่จริงใจเลย
ก็เธออะเอาเงินนี้มาให้ฉันเป็นของขวัญวันเกิดเมื่อคืนไง ใครกันแน่ที่ไม่จริงใจ จริงใจ
ผีแชมพู
เรามาพักเรื่องตลกแล้วมาฟังเรื่องผีกันดีกว่า สมัยตอนที่พี่เรียนอยู่มหาวิทยาลัยอะนะ ตอนนั้นอ่ะ มันจะมีหอพักอยู่หอหนึ่ง เฮี้ยนมากเลย นักศึกษาผู้หญิงอ่ะพักอยู่คนเดียว ตอนนั้นเขากำลังอยู่ในห้องน้ำและกำลังสระผมอยู่ ระหว่างที่เขาสระผมไปนั้น เขาล้างแชมพูก็ล้างไม่ออก สระผมไปเรื่อยแต่รู้สึกว่ามีผมยาวๆ โผล่ลงมา เขาตกใจ เขาก็เลยแบบแหงนหน้าขึ้นไปดู แต่ยังไม่เห็นเพราะว่าแชมพูเข้าตาอยู่ตอนนั้น เขาก็เลยล้างแบบแชมพูออก แล้วก็เห็นข้างบนเป็นแบบหน้าซีดๆแล้วก็มีผมยาวลงมา เขาก็เลยแบบตกใจสุดขีด เขาพยายามพังประตูออกมา ดันประตูออกมา มันก็ออกมาไม่ได้ สุดท้ายผีบอกว่า ประตูเนี่ยมันเปิดเข้า เปิดเข้าแล้วแต่ว่ามันผลักออกไง ประตูเปิดเข้าแล้วมันผลักออกอ่ะ มันพยายามดันออกแต่ประตูมันเปิดเข้า
อะไรของมึงวะ
ผีสุสาน
เฮ้ย กูจะมาเล่าเรื่องผีให้พวกมึงฟังเว้ย พวกมึงเคยได้ยินข่าวนี้ไหม ในคืนที่มืดและลมแรง มีกลุ่มคนกำลังขโมยของในสุสาน เมื่อพวกเขาขุดหลุมลงไปเปิดโลงศพทันใดนั้น ทันใดนั้น ทันใดนั้นศพก็หายไป
สหายไป มันอยู่บนฝาโลงเหรอ?